จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่ 70 หลังจากยึดครองเมืองหลวงตงหลิน ด้านหนึ่ง เหอเสียได้ส่งทหารไปไล่ตามจับกุมตัวราชวงศ์ตงหลินและบรรดาแม่ทัพที่รอดชีวิต ส่วนอีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มได้ออกคำสั่งให้เผาวังหลวงของตงหลิน ภายใต้คบไฟของทหารอวินฉางที่กวัดแกว่งไปมา เมืองม่อเอินได้ถูกควันไฟหนาทึบปกคลุม เปลวไฟไหววูบวาบณตำแหน่งที่วังหลวงสถิตตั้ง เผาผลาญจนท้องฟ้าแดงฉานไปครึ่งฝั่ง วังหลวง วังหลวง ราษฎรชาวตงหลินซึ่งรั้งอยู่ในหม้อเอินพากันเงยศีรษะ น้ำตาไหลอาบหน้าอยู่ภายใต้เปลวไฟที่ลุกโรดและอาวุธอันคมกริบ คำสั่งอันโหดเหี้ยมคำสั่งนี้ของเหอเสียไม่ใช่แค่เพื่อระบายโทสะเพียงอย่างเดียว กองทัพขนาดใหญ่นั้นสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาล และการจะบังคับควบคุมอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างไม่เคยมีแคว้นใดเคยครอบครองมาก่อน ก็จำเป็นต้องรบให้ชนะโดยเร็วที่สุด การจะทำลายแคว้นใดสักแคว้นจำเป็นต้องทำลายความเชื่อมั่นศรัทธาและความหวังของประชาชนในแคว้นนั้นลงเสียก่อน ยามเมื่อวังหลวงซึ่งตั้งตระหง่านมาร่วมร้อยปีถูกคบไฟของทหารอวินฉางเผาผลาญจนทลายราบเป็นหน้ากลอง ความเชื่อมั่นของทวยราชที่ว่าตงหลินอาจจะบังเอิญสามารถอยู่รอดต่อไปได้ก็เริ่มที่จะพังทลายสำหรับลูกหลานชาวตงหลินทั้งหมดแล้ว การที่ต้องทำใจยอมรับว่าสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ซึ่งอยู่มานานร่วมร้อยปีได้สูญสลายไปในเปลวเพลิงไม่ใช่แค่หมัดหนักๆที่ต่อยเข้าใส่หัวใจซึ่งบอบช้ำถึงขีดสุดเท่านั้น เจิ้นเป่ยหวางผู้ซึ่งให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างมหาศาลแก่พวกเขาได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ความหวังของพวกเขายังจะฝากเอาไว้ที่ผู้ใดได้อีก ข่าวร้ายข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปทุกซอกทุกมุมของแคว้นตงหลินอย่างรวดเร็วราวติดปีก ส่งผลให้ชาวตงหลินซึ่งตกอยู่ในภาวะคับขันยิ่งสิ้นหวังหนักขึ้น ต้าหวางข้าควรจะทำอย่างไรดี หลังจากได้ฟังข่าวจากแดนไกลจบ ตงหลินหวางโฮ่ก็สั่งให้ทหารที่มาแจ้งข่าวออกไปแล้วนั่งคอตกอย่างหดหู่ แผ่นดินของแคว้นได้สูญเสียไปกว่าครึ่งค่อนทวยราชระเหเร่ร่อนพลัดที่นาขาที่อยู่ วังหลวงถูกเผากลายเป็นเถ้าถ่าน ตงหลินซึ่งเคยเกรียงไกรเหนือแคว้นใดใหญ่จึงตกมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้ แม่ทัพใหญ่เฉินโหมตายในสนามรบ ม่อหรานกับหลัวซ่างเสี่ยงชีวิตคุ้มครองนางหลบหนีออกมาจากวังหลวง ทางด้านหลังเสียงฆ่าฟันสถานฟ้าโลหิตร้อนระอุของเหล่าทหารกระเซ็นต้องอาภรณ์หรูหราของนาง นางเพิ่งจะเข้าใจอย่างแท้จริงก็ในตอนนี้เองว่าเหตุใดยอดขุนพลเรืองนามเช่นเจิ้นเป่ยหวางถึงได้ถูกผู้คนทั่วล่า มองว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าจนมิอาจประเมิน เหตุใดยามที่ทหารตงหลินเอ่ยถึงเจิ้นเป่ยหวาง ใบหน้าจึงได้ปรากฏประกายลำพองและภาคภูมิใจเช่นนั้น นางไม่ใช่สตรีสูงศักดิ์ที่อาศัยอยู่แต่ในส่วนลึกของวังหลวงอีกต่อไป บัดนี้นางได้แต่สวมเสื้อผ้าเหนือหยาบล้างเครื่องประทินโฉมออกไปจนหมดสิ้น ถูกแม่ทัพและทหารตงหลินซึ่งเหลืออยู่ไม่มากนักคอยคุ้มครอง หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวร้างห่างไกล หรือไม่ก็ในป่าทึบ เพื่อเลี่ยงการถูกทหารอวินฉางไล่ตามจับกุม ท่ามกลางความมืดอันหนักอึ้งและความกลัดกลุ้มกังวลต่ออนาคต หวางโฮ่วมักจะหวนระลึกถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่บ่อยครั้ง ในตอนนั้นตงหลินยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพียงใด มีกองทัพที่รบเก่งที่สุดในสี่แคว้น มีต้าหวาง มีเจิ้นเป่ยหวาง ความโชคร้ายทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากที่ใดหนอ ปายพิงถิง ปากของหวางโฮ่เปล่งนามที่ไม่ว่าผู้ใดมิอาจที่จะลืมเลือนได้ออกมาอย่างแช่มช้า แผ่วเบาและหนักอึ้ง การลงมือของปายพิงถิงในเป่ยม่อทำให้เหอเสียมีโอกาสให้ฉกฉวย เสี่ยวจิ้งอานหวางผู้โด่งดังไปทั่วแผ่นดิน พระชามาดาแห่งอวินช้าง ในการต่อมา คนคนนั้น ยามเมื่อเขากับเป่ยม่อหวางร่วมกันวางแผนใช้ยาพิษสังหารบุตรชายที่ยังอายุน้อยของนาง ก็ได้ฝังขาวลางแห่งความโชคร้ายในวันนี้ของตงหลินเอาไว้แล้ว การตายขององค์ชายน้อยทั้งสอง ส่งผลให้ฉูเป่ยเจียกับปายพิงถิงต่างระแวงซึ่งกันและกัน ทั้งยังทำให้ทั้งสองยิ่งรักกันและกันลึกล้ำมากขึ้น ยามเมื่อทั้งสองต่างรักกันลึกล้ำยิ่งขึ้น ทัพผสมอวินฉางและเป่ยม่อก็ได้มาเยือน หวางโฮ่หนาวเยือกในใจ แผนการร้ายแผนแล้วแผนเล่าที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่นี้ พระชามาดาแห่งอวินฉาง ผู้ซึ่งทำลายบ้านเกิดเมืองนอนของนางคนนั้นเป็นผู้คิดขึ้นมาทั้งหมดกระนั้นหรือ ทีละก้าวทีละก้าวทำให้ฉูเป่ยเจียสูญเสียปายพิงถิงทำให้ตงหลินสูญเสียฉูเป่ยเจีย สุดท้าย ลบร่องรอยของตงหลินออกไปจากบนแผนที่ เนียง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  เสียงตะโกนอย่างตื่นตระหนกดังมาพร้อมกับเสียงฝีเท้าสอยถี่ยิบ ม่านประตูแบบง่ายๆถูกเลิกเปิดออกอย่างฉับพลัน เผยให้เห็นดวงหน้ากระวนกระวายอย่างที่สุดของหลัวซ่าง พบร่องรอยของทหารอวินฉางที่ข้างหน้าพะยะค่ะ ดูเหมือนจะกำลังตรงมาทางด้านนี้ เนียงเนียงพวกเราต้องถอยออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เร็วเข้าพะยะค่ะ พูดไปพลางหอบหายใจไปพลาง มาอีกแล้วหรือ ความรู้สึกอ่อนล้าสิ้นแรงครอบคลุมใส่หวางโฮ่ว แต่นางจะยอมถูกจับกุมตัวไม่ได้ นางคือหวางโฮ่วเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ตงหลินในเวลานี้ หวางโฮ่วกัดฟันค่อยๆลุกขึ้นยืน ม้าเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ขอเนียงเนียงโปรดขึ้นขี่ม้าในทันทีหมอหรานจะนำคนไปสกัดเอาไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยไล่ตามมาสมทบกับพวกเรา หวังโฮ่วขึ้นขี่ม้า ที่ไกลตาแสงไฟตลบฟ้า ทหารม้าของอวินฉางกำลังไล่ตามมาโจมตีอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือ เหล่าทหารของหลัวซ่างล้อมนางเอาไว้สะบัดแส้ควบม้ารีบห่อหนีไปทั้งราตรี ปายพิงถิงเอ่ยหากเจ้าซึ่งอยู่บนสวรรค์มีญาณทิพย์ก็จงลืมตาขึ้นมองกาลียุคนี้เถิด ความโชคร้ายทั้งมวลที่เจ้าต้องประสบข้ายินดีใช้ความโชคร้ายในชีวิตของข้า10 ชาติมาชดใช้ แต่ขอให้เจ้าโปรดเมตตาคืนเจิ้นเป่ยหวางมาให้พวกเราเพื่อทวยราชที่ไร้ความผิดเหล่านี้ เขาได้กลายเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของแผ่นดินนี้ไปแล้วหมู่บ้านอันเปลี่ยวร้างห่างไกลของเป่ยม่อในวันนี้ ดูมีกระแสลับลมคมในอันผิดแผกไปจากยามปกติอย่างประหลาด ฟังเรื่องเล่าไหม ฟังเรื่องเล่า นอกหมู่บ้านตรงด้านข้างของเนินเขาข้างในมีผู้เล่าเรื่องมาหนึ่งคน ผู้คนพากันแอบกระซิบกระซาบเดี๋ยวก็หันไปมองรอบด้านเป็นระยะระยะอย่างวิตกจริตราวกับกลัวว่าทหารอวินฉางจะถือกระบี่ดำดินโผล่ขึ้นมากระทันหันอย่างไรอย่างนั้นสีหน้าแววตาของทุกคนล้วนซ่อนเร้นความลับต่างทราบอยู่ไกลๆว่านั่นไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงปกติทั่วไป จึงต่างเต็มไปด้วยความหวังอยู่ในส่วนลึกและอดใจไม่ไหวอยากจะไปลองฟังดู ในกาลียุคที่ชวนให้หายใจไม่ออกนี้ผู้คนต่างต้องการเศษเสี้ยวแห่งความหวังอย่างเหลือเกิน ย่ำค่ำบนด้านข้างของเนินเขาได้ปรากฏเงาคนขึ้น แรกเริ่มนั้นมีเพียงเงาโดดเดี่ยวทีละคนทีละคนชะโงกศีรษะเดินตรงไปอย่างระมัดระวัง จากนั้นจึงค่อยๆเริ่มมาเป็นกลุ่มบ้างสามบ้างห้าบนใบหน้าล้วนแฝงความหวาดหวั่นกลัวว่าจะถูกใครมาเห็นเข้าแต่ครั้นพลันได้เห็นคนรู้จักที่ร่วมทางมาในตาก็เปล่งประกายตื่นเต้นยินดีต่างใช้สายตาให้กำลังใจแก่กัน ยามเมื่อไปรวมตัวกันอยู่ยังพื้นหญ้าผืนเล็กมืดสนิทซึ่งถูกบดบังจากแสงจันทร์ก็พอจะมองออกได้รางๆอย่างยากเย็นว่าผู้ที่มาไม่เพียงแต่เป็นบุรุษหนุ่มฉกรรจ์เท่านั้นหากแต่ยังมีสตรีอีกด้วย เฮ้อย่าเบียดสิอาฮั่นเจ้าก็มาด้วยหรือ เสียงที่ลดลงเป็นกระซิบคือคนหมู่บ้านเดียวกันที่รู้จักคุ้นเคยกันดีนั่นเองเสียงหัวเราะซื่อๆของอาฮั่นดังมาในความมืด แน่อยู่แล้วเมียข้าก็มาด้วยละ คู่สนทนาทำเสียงช อย่าเสียงดังผู้เล่าเรื่องมาแล้ว เสียงเงียบลงในบัดดล นี่เป็นการเล่าเรื่องอันแปลกประหลาดอย่างมากผู้เล่าเรื่องนั้นนั่งบนผืนหญ้าแสงอันมืดสลัวทำให้ทุกคนมองเห็นเพียงเส้นกรอบโครงร่างของเขาอยู่รางๆเท่านั้นผู้มาฟังเรื่องเล่าต่างรอคอยอย่างทั้งกระวนกระวายหวาดหวั่นและคาดหวังแต่กลับไม่มีผู้ใดเปิดปากพูดออกมาเลยสักคำ ผู้เล่าเรื่องกระแอมเบาๆเสียงทุ้มหนัก สูงต่ำมีจังหวะจะโคนแม้ไม่สนอหูแต่กลับมีพลังในการกระตุ้นให้กำลังใจอย่างประหลาด พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ข้าจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ทุกท่านฟังข้าขอบอกเอาไว้ล่วงหน้าก่อนว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงไม่นาน และเป็นเรื่องจริงพวกชาวอวินฉางที่โหดเหี้ยมอำมหิตนั่นไม่อยากให้ทั่วล่ารู้เรื่องนี้แต่พวกข้าที่เป็นผู้เล่าเรื่องชาวเปยม่อซึ่งไม่มีบ้านช่องจะให้กลับ ดันไปได้ยินเรื่องนี้เข้าให้เสียแล้วพวกเราได้เรียบเรียงเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วเล่าไปทั่วทุกทิศ ข้ารู้ดีว่าไม่กี่วันมานี้มีผู้เล่าเรื่องถูกตัดหัวอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ผู้เล่าเรื่องนั้นข้าไม่มีวันหมดหรอก เพราะคนหนึ่งคนเล่าให้คน10คนฟัง คน10คนก็ไปเล่าให้คน100คนฟัง ข้าไม่กลัวตายข้าเป็นเหมือนกับพวกผู้เล่าเรื่องที่ถูกตัดหัวไปแล้วเหล่านั้น นั่นคือเพียงมุ่งหวังให้ชาวเปยม่อทุกคนได้รู้ว่ามีเรื่องเล่าเช่นนี้อยู่ ในความมืดผู้เล่าเรื่องหยุดเว้นจังหวะราวกับว่ากำลังลำดับความคิด ไม่ทราบเพราะเหตุใดบรรดาผู้ฟังทุกท่านทั้งผู้ที่หยาบกระด้างขลาดเขลาเย็นชาในยามนี้ต่างพากันกลั้นลมหายใจโดยไร้สาเหตุเหมือนกับทราบดีว่ากำลังจะได้รับฟังข่าวอันสถานสะเทือนขวัญวิญญาณ ที่พวกเราต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ก็เพราะจอมมารร้ายคนหนึ่งนั่นแหละเป็นตัวการ จอมมารร้ายคนนั้นมีชื่อว่าเหอเสีย เมื่อก่อนเขาคือเสี่ยวจิ้งอานหวางแห่งกุยเลอ ต่อมาได้กลายเป็นพระชามาดาของอวินช้าง เขานี่แหละที่วางยาพิษฆ่าตาหวางของพวกเราในงานเลี้ยงบีบบังคับให้พวกเราส่งมอบข้าวสารแย่งม้าและวัวแพะของพวกเราไปเข็นฆ่าญาติพี่น้องของพวกเรา ท่านขุนทัพรั่วหานของพวกเรานำกองทัพเป่ยม่อไปบุกตีเขาแต่เหอเสียเป็นยอดขุนพลที่เลื่องชื่อไปทั่วแผ่นดิน ท่านขุนทัพรั่วหานรบแพ้เขา กองทัพของพวกเราเป่ยม่อถูกตีแตกพ่ายซึ่งก็เหมือนกับว่ากระดูกสันหลังของชาวเป่ยม่อเราถูกทุบหักสะบั้นนั่นแหละ เมื่อเอ่ยถึงสภาพอเนจอนาถในปัจจุบัน ทุกคนต่างมีความรู้สึกดุจเดียวกัน คือทั้งโมโห ทั้งเครียดแค้น และพากันก้มหน้าลงอย่างเจ็บใจ น้ำเสียงของผู้เล่าเรื่องกราดเกรี้ยว หยุดไปชั่วครู่แล้วพลันเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นกระตือรือร้น ว่าแต่พวกท่านยังจำขุนทัพเจ๋ออินของพวกเราได้หรือไม่ ในตอนแรกที่ท่านเข้าเร้นกาย ชูเป่ยเจียแห่งตงหลินได้บุกมา ท่านก็ออกจากเขา ตีชูเป่ยเจียกลับตงหลินไป ครั้งนี้เหอเสียมาทำร้ายเป่ยม่อของเรา ท่านขุนทัพเจ๋ออิน มีหรือจะนั่งดูอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย ท่านขุนทัพได้ออกจากเขาแล้ว ในฝูงชนมีเสียงเอะอะเซ็งแซ่เล็กน้อย ราวกับทุกคนต่างถูกความหวังพุ่งเข้ากระแทกใส่หน้า จนความมืดมิดอันหนักอึ้งตรงหน้า เหมือนจะเจือจางลงไปเล็กน้อย ท่านขุนทัพ พวกเรายังมีท่านขุนทัพอยู่ ท่านขุนทัพ ท่านอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อย่าเอะอะ ฟังข้าพูดให้จบก่อน ผู้เล่าเรื่องเอ่ยปาก รอบด้านพลันเงียบสงัดลงอีกครั้ง ทุกคนพากันตั้งสมาธิรับฟัง ท่านขุนทัพเจ๋ออินเป็นแม่ทัพที่นำทัพเก่งมาก ท่านทราบดีว่ากำลังของกองทัพเป่ยม่อไม่มีทางเอาชนะอวินฉางได้ การทำศึกอย่างเป็นทางการ มีแต่จะสังหารทหารดีๆที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่มากน้อยของเป่ยม่อเท่านั้น ท่านขุนทัพจะทำเช่นนั้นไม่ได้ ท่านบอกลาคนในครอบครัวไปจากสถานที่เร้นกาย ท่านทราบดีว่าเหอเสียคือจอมทัพของทัพอวินช้าง หากไม่มีเหอเสีย ทัพอวินช้างก็จะล่มสลาย ท่านขุนทัพใช้เวลาใคร่ครวญอยู่นานมาก สุดท้ายก็ตัดสินใจขี่ม้าบุกเดี่ยว ส่งสารท้าสู้ไปให้เหอเสีย ในฝูงชนมีคนร้องอุทานอย่างตกใจ ดูเหมือนจะเป็นเสียงสตรี ทุกคนต่างร้อนใจอยากจะฟังต่อ อาฮั่นกลับอดใจไม่อยู่ร้องโพล่งว่า ในมือเหอเสียมีทหารมากมายออกอย่างนั้น แค่ฮือกันเข้ามาท่านขุนทัพของพวกเรามีหวังเสียเปรียบแน่ๆ ผู้เล่าเรื่องกล่าวว่า ไม่หรอก แม้เหอเสียจะเป็นจอมมาร แต่ก็เป็นยอดแม่ทัพอันยากจะพบเห็นในแผ่นดิน และเป็นยอดฝีมือเชิงกระบี่เช่นกัน ในตอนที่ท่านขุนทัพส่งสารท้าสู้ไป ได้จงใจให้เหล่าแม่ทัพของอวินฉางต่างรู้ข่าวนี้ หากเหอเสียไม่กล้ารับคำท้าหรือเล่นลูกเล่นอะไร เขาก็จะถูกพวกแม่ทัพใต้สังกัดดูแคลน เหอเสียเป็นคนหยิ่งพยอง ท่านขุนทัพได้เล็งจุดนี้เอาไว้แล้ว ท่านขุนทัพของพวกเราเอาชนะเหอเสียได้หรือไม่ ในความมืดมีคนถามออกมาอย่างกระวนกระวาย ผู้เล่าเรื่องถอนหายใจ การถอนหายใจของเขาทำให้หัวใจของทุกคนวูบโหวงไปตามๆกัน ไม่ง่ายได้เลยฝีมือกระบี่ของท่านขุนทัพสูงมากฝีมือกระบี่ของเหอเสียก็สูงมากหากจะพูดว่าแพ้ชนะ บางทีความเป็นไปได้ที่เหอเสียจะชนะมีมากกว่าเล็กน้อย อย่างนั้นไม่มีโอกาสชนะและทำไมท่านขุนทัพถึงยังไปท้าสู้อีกเล่าแบบนี้ไม่เท่ากับไปหาที่ตายหรอกหรือ ใช่แล้วไปหาที่ตาย ผู้เล่าเรื่องถอนหายใจอีกครั้งกล่าวเสียงหนัก คิดว่าคงจะมีคนถามท่านขุนทัพอย่างนี้มาแล้วเช่นกันในตอนนั้นท่านขุนทัพตอบว่าหากบังเอิญฆ่าเหอเสียได้นั่นถือเป็นโชคดีของเป่ยม่อแต่ต่อให้ไม่สามารถฆ่าเหอเสียลงได้ทั้งยังเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งท่านก็ตายได้อย่างคุ้มค่าแล้ว เฮ้อ เฮ้อ วีรบุรุษแท้ๆพวกเราเป่ยม่อมีวีรบุรุษของเราอยู่ ผู้เล่าเรื่องส่ายหน้าทอดถอนใจอยู่ครู่ใหญ่ทุกคนต่างห่วงพะวงกับความเป็นตายของเจ๋ออินจนร้อนใจดั่งไฟพลานจึงเอ่ยเร่งว่า ท่านผู้เฒ่ารีบเล่าต่อเถอะการต่อสู้ของเขาสองคนเป็นอย่างไรกันแน่ แพ้แล้ว ผู้เล่าเรื่องเอ่ยออกมาสั้นๆสองพยางค์หัวใจของทุกคนต่างดิ่งวูบลงทันทีผู้เล่าเรื่องถอนหายใจกล่าวว่า ในตอนนั้นท่านขุนทัพขี่ม้าบุกเดี่ยวถือกระบี่เข้าไปหาเหอเสียรับคำท้าสู้รอบด้านถูกแม่ทัพและทหารอวินฉางล้อมเอาไว้แน่นหนาคอยร้องตะโกนเสริมบารมีให้เหอเสียท่านขุนทัพทราบดีว่าต่อให้ท่านฆ่าเหอเสียได้ก็ไม่มีทางรอดชีวิตไปได้ทั้งสองล้วนแต่เป็นยอดฝีมือแห่งยุค แสงกระบี่ไหววูบวาบต่างไม่มีใครยอมใครต่อสู้พัวพันกันไปได้ร้อยกระบวนท่า ในที่สุดฝีมือเพลงกระบี่ของเหอเสียก็เหนือกว่าเล็งช่องโหว่อย่างแม่นยำและเสือกกระบี่แทงเข้าใส่ถูกท้องของท่านขุนทัพ หา สวรรค์ ในฝูงชนเสียงร้องอุทานอย่างตกใจดังไม่ขาดระยะต่างรู้สึกว่าผู้ที่ถูกกระบี่ของเหอเสียแทงเข้าใส่คือตัวเองกันทั้งนั้น ผู้เล่าเรื่องไม่สนใจเสียงเอะอะของฝูงชนจมดิ่งอยู่ในเหตุการณ์สะเทือนขวัญซึ่งจะถูกเล่าขานกันไปตราบนานเท่านานฉากนั้น เดิมทีท่านขุนทัพสามารถสกัดกระบี่นั้นได้แต่ในตอนที่กระบี่ของเหอเสียแทงเข้าใส่ท่านไม่ได้ขยับกระบี่เข้าสกัดขวางเอาไว้หากแต่สะบัดกระบี่ฟันเข้าใส่ลำคอของเหอเสียอย่างไม่พะวงถึงความตายเหอเสียเองก็นับว่าร้ายกาจเช่นกันในสถานการณ์แบบนั้นก็ยังสามารถก้มหัวหลบไปได้แต่กระบี่เสี่ยงชีวิตของท่านขุนทัพพวกเรา มีหรือจะหลบรอดกันได้ง่ายๆแม้กระบี่นั้นจะไม่ได้ฟันศีรษะของเขาลงมาแต่กลับแทงไหล่ขวาของเหอเสียจนได้รับบาดเจ็บ ผู้เล่าเรื่องเว้นจังหวะอีกครั้งราวกับกำลังหวนระลึกถึงภาพเหตุการณ์อันสถานสะเทือนขวัญวิญญาณนั้นก่อนจะเล่าต่ออย่างแช่มช้าเสียงต่ำท้องของท่านขุนทัพโดนแทงไปหนึ่งกระบี่ท่านตกจากหลังม้าเหอเสียนั่งอยู่บนหลังม้าบนไหล่มีเลือดไหลพลักๆออกมาชาวเป่ยม่อเอ๋ยพวกท่านน่าจะได้เห็นสีหน้าของเหอเสียในยามนั้นเสียจริงๆน่าจะได้เห็นเสียจริงๆเหล่าแม่ทัพอวินฉางเห็นจอมทัพได้รับบาดเจ็บก็ตื่นตระหนกจนหน้าถอดสีรีบตรงเข้าไปหาหมายจะช่วยพันแผลให้ เหอเสียกลับโบกมือห้ามเอาไว้และก้มหน้าลงถามท่านขุนทัพของพวกเรา ทำเช่นนี้คู่ควรแล้วหรือ พวกท่านรู้หรือไม่ว่าท่านขุนทัพตอบไปว่าอย่างไร ผู้เล่าเรื่องหยุดเสียงลงบรรดาผู้ฟังต่างนิ่งเงียบงันต่างรู้สึกว่าลมหายใจไม่ได้เป็นของตัวเองรู้สึกราวกับว่าตัวเองได้ยืนอยู่ในเหตุการณ์มองเหอเสียนั่งอยู่บนหลังม้าก้มหน้าลงมามองส่วนท่านขุนทัพเจออินของพวกเรา แม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสล้มลงกับพื้นแต่กลับยังคงเด็ดเดี่ยวห้าวหาญหยิ่งผยองไม่ลดทอนผ่านไปครู่หนึ่งในที่สุดก็มีคนถามขึ้นเบาๆท่านผู้เฒ่า ท่านขุนทัพเอ่ยตอบเหอเสียว่าอย่างไรหรือ ใบหน้าของผู้เล่าเรื่องขยับอยู่ในความมืดราวกับว่ากำลังยิ้มบางๆกล่าวอย่างสะทกสะท้อนและปลาบปลื้มว่า ท่านขุนทัพเงยหน้าขึ้นกล่าวยิ้มยิ้มกับเหอเสียว่า คู่ควรเพราะนับจากนี้เป็นต้นไปชาวเป่ยม่อทุกคนจะได้ทราบว่าเหอเสียไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด เหอเสียก็หลั่งเลือดได้เหอเสียก็บาดเจ็บได้และสักวันหนึ่งเหอเสียก็พ่ายแพ้ได้ ผู้เล่าเรื่องกล่าวทุกพยางค์ออกมาอย่างชัดเจนยิ่งแต่ละพยางค์ถูกกล่าวอย่างแช่มช้าและเน้นหนักเข้าสู่โสตของทุกคนเข้าสู่สมองของทุกคนหลอมละลายเข้าสู่เส้นเลือดของทุกคน เรื่องเล่าของข้าสั้นมากเล่าถึงตรงนี้ก็จบแล้วให้ข้าดื่มน้ำสักอึกเถิดนะ ข้ายังต้องเร่งเดินทางไปหมู่บ้านแห่งถัดไปอีก จบคำก็คลำหาจนพบโถน้ำที่ข้างเท้าจึงหยิบมาจ่อปากดื่มไปหนึ่งอึกแล้วกล่าวต่อว่า เรื่องเหล่านี้ข้าเองก็ฟังจากคนอื่นเขาเล่ามาอีกต่อคนอื่นเองก็ฟังคนอื่นเขาเล่ามาอีกต่อไม่รู้เหมือนกันว่าแพร่งพรายออกมาได้อย่างไร แต่พวกเราต่างรู้ดีว่านี่คือความจริงขอเพียงทุกท่านได้ฟังเรื่องนี้แล้วจงจำเอาไว้ในใจอย่างนั้น โลหิตของท่านขุนทัพก็หลั่งอย่างคุ้มค่าแล้ว อย่าลืมว่าพวกเรายังมีท่านขุนทัพรั่วหานอยู่แม้ตอนนี้จะไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนแต่ในไม่ช้าท่านจะต้องออกมาต่อต้านเหอเสียเช่นเดียวกับท่านขุนทัพเจ๋ออินอย่างแน่นอน ผู้เล่าเรื่องลุกจากพื้นขึ้นยืนอย่างยากเย็น หยิบไม้เท้ามายันพื้น ท่านผู้เฒ่า มีคนเรียกผู้เล่าเรื่องเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นท่านขุนทัพเจ๋ออินเป็นอย่างไรบ้าง เหอเสียฆ่าท่านหรือไม่ ผู้เล่าเรื่องส่ายศีรษะ ใครจะไปรู้ได้ เรื่องเหล่านี้ คนหนึ่งเล่าต่อให้อีกคนหนึ่ง ข้าได้ฟังมาเท่าไรก็เล่าให้พวกเจ้าฟังไปเท่านั้นนั่นแหละ จบคำก็ก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไป ในความมืดในตาของชาวหมู่บ้านต่างมองส่งชายชรา ผู้เดินกระโผลกกระเพลกก้าวจากไป ประกายตาเป็นประดุจคบไฟขนาดเล็กที่ถูกจุดจนลุกโชนจำนวนนับไม่ถ้วน นับจากนี้เป็นต้นไป ชาวเป่ยม่อทุกคนจะได้ทราบว่าเหอเสียไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด เหอเสียก็หลั่งเลือดได้ เหอเสียก็บาดเจ็บได้ และสักวันหนึ่ง เหอเสียก็พ่ายแพ้ได้ ท่านขุนทัพรั่วหานยังจะออกมานำทัพอีกหรือไม่ พวกเราจะสู้ชนะเหอเสียได้หรือ เขาเป็นถึงยอดขุนพลแห่งแผ่นดินเชียวนะ สู้ไม่ได้แล้วไงเล่า ในใจของทุกคนเหมือนได้ซ่อนเปลวไฟเอาไว้ ต่างทยอยกันแยกย้ายจากไป หลงเหลือเพียงเงาร่างอรชรสองร่าง ยืนเงียบๆอยู่ในที่เดิม หยางเฟิง เขายังมีชีวิตอยู่ หยางเฟิงกล่าวเน้นออกมาทีละคำทีละคำ หลังจากยืนนิ่งเงียบงันอยู่อึดใจใหญ่ เขาจะต้องยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน มีชีวิตอยู่รอดูเหอเสียหลั่งเลือดและบาดเจ็บอีกครั้ง มีชีวิตอยู่รอดูเหอเสียพ่ายแพ้ ระหว่างที่กล่าวน้ำตาได้ไหลหยดลงมา 7-8 หยดโดยไร้ซุ้มเสียง ผิงถิงยื่นมือเข้าไปหากุมมือที่เย็นเฉียบสั่นระริกของเพื่อนรักเอาไว้ หญิงสาวไม่ได้เอ่ยคำ นางไร้เรี่ยวแรงจะปลอบโยน และไม่สามารถจะปลอบโยนได้ นั่นเพราะว่าหยางเฟิ่งเข้มแข็งยิ่งกว่านาง เข้าใจเจ๋ออินยิ่งกว่านาง และรู้จักที่จะรักยิ่งกว่านาง สองยอดขุนพลเรืองนามแห่งแผ่นดิน หนึ่งเป็นของอวินช้าง หนึ่งเป็นของตงหลิน แต่เป่ยม่อใช่ว่าจะไม่มีใครเลย เป่ยม่อมีวีรบุรุษ มีลูกผู้ชายกระดูกเหล็กที่เลือดร้อนระอุ ไม่ใช่แค่เจ๋ออินเพียงคนเดียว หากยังมีชาวเป่ยม่อธรรมดาธรรมดาอีกมากมายนับไม่ถ้วน